เปิ้ลนาคร เดินควงสาวโอ้โห สวยมากขยี้ตารัวๆจำแทบไม่ได้ หลังจากที่คุณพ่อลูกลูกสี่เปิ้ลนาครไปบวชและสึกออกมาแล้วล่าสุดก็กลับมาใช้ชีวิตทางโลกพร้อมกับครอบครัวสุดอบอุ่นเหมือนเช่นเคย แต่ล่าสุดจูนกษมาภรรยาของเปิ้ลนาครได้โพสต์ภาพถ่ายที่สามีเดินกับสาวกับแคปชั่นว่า นครเดินกับสาว PLENAKORN SISILASILACHAI COC แสบแสบปวดกระบาล3อ3แสบแสบปวดกระบาลเพลงไวเป้า และชาวเน็ตที่ได้เข้ามาคอมเมนต์เพราะสาวที่เปิ้ลนาครเดินด้วยนั้นเป็นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นน้องออกัสลูกสาวคนโตที่ตอนนี้โตเป็นสาวเต็มตัวตัวสูงหุ่นดีเรียกว่าแทบจะจำกันไม่ได้เลย และคอมเมนต์ต่างๆ เช่นพี่ออโตมากมากแม่ สาวน้อยคนนี้สวยมากยิ่งโตยิ่งสวย และยิ่งเหมือนแม่จูนมากๆครับ โตมากกก ดีใจเลี้ยงผ่านอินสตาแกรมมาตั้งแต่เด็กพี่ออ พี่ออข้างหลังเหมือนแม่จูนมากกก โตเป็นแล้วหุ่นดีสวยมากค่ะ โตเป็นสาวแล้ว ชอบสไตล์การแต่งตัวของลูกบ้านนี้จริงๆ ตามเทรนด์แต่ไม่ตามใคร สาวจริงๆ ด้วยยอ พี่ออสวย love ฟอฟมากนี่แหละแหละ โอ้พี่ออสวยมากกก น่ารักมากกกหุยยะพี่ออเป็นสาวมากมากมากสวยด้วยแม่จูน พี่ออเป็นสาวไวมาก อบอุ่นจังค่ะ